ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อรับรางวัลครูดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี เนื่องในวันครูประจำปี 2565 นางสาวอรพรรณ คำคง เกิดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2531 อายุ 34 ปี ตำแหน่งหน้าที่ปัจจุบัน ครูคศ1 อายุราชการ 6 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่วันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2558 คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น ประวัติการศึกษา ชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 12 บ้านเอก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนฝางชนุปถัมภ์ ปริญญาตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2554 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 30 อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งพนักงานราชการ พุทธศักราช 2558 โรงเรียนบ้านแม่ละมุงวิทยา อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก ตำแหน่งครูผู้ช่วย พุทธศักราช 2559 ได้สอบย้าย แล้วได้บรรจุโรงเรียนอนุบาลเชียงของ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ตำแหน่งครูผู้ช่วย พุทธศักราช 2560 ได้สอบย้าย แล้วได้บรรจุโรงเรียนกมลเรียมสุกุศลบ้านผาใต้ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งครูคศ1 พุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน โรงเรียนเพียงหลวง 1 บ้านท่าตอน ตำแหน่งครูคศ1 ผลการปฏิบัติงานของนางสาวอรพรรณ คำคง ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนรู้ 1.1 สร้างพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนเต็มตามศักยภาพ 1.2 ออกแบบการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร 1.3 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ การเรียนรู้และทำงานร่วมกัน 1.4 สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการใช้สื่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสื่อวิดีทัศน์ สื่อออนไลน์ เช่น YouTube Live Worksheet การทำใบงานออนไลน์ 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม ทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริม สนับสนุน การเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารและการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีสอน 3.2 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งค่ะ